สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกับอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรอสามีนะคะ เลิกงานนะคะ จะไปกิน อ่าข้าวกันนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ กบก็มีเรื่องนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ นั่นก็คือ กบจะไม่ทนแล้วนะสามปีแล้วนะคะ กบไม่ได้กลับบ้านนะคะ ปีนี้กบจะกลับบ้านค่ะ เย้ ถ้ารอสถานการณ์ดีขึ้นมากไปกว่านี้ กบก็คิดว่า มันก็คงไม่ดีขึ้นมากไปกว่านี้นะคะ ทุกคน เพราะว่า ก็ดูแล้วเนี่ยมัน มันเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ ทุกคนถ้า ไม่กลับปีนี้ก็ ก็ไม่รู้จะได้กลับเมื่อไหร่นะ ก็ตอนนี้เหมือนทุกอย่างสถานการณ์ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> ก็คือเริ่มเปิดประเทศแล้ว เริ่มมันดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็เลย คุยกับสามีนะคะ ว่ากลับเถอะยังไงก็กลับเถอะสามีก็จริงๆนางก็ ก็แล้วแต่กบนะคะ ก็แล้วแต่กบก็เลยตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ปกตินะคะ เวลาพวกเราเดินทางกลับเมืองไทยนะ ก็จะอยู่ในเดือนนะคะ เริ่มต้นจากเดือนกรกฎาคมขึ้นไปนะคะ พวกเราเมื่อก่อนพวกเรากลับบ้านนะคะ สองปีครั้งหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามีความจำเป็นที่จะกลับก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ แต่ ดูสิคะทุกคน มันทำให้พวกเราแบบไม่ได้กลับเนื่องด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็รอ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 เวลาให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ดูแล้วจากสถานการณ์มันก็ คงจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินกัน ปกติพวกเรากลับเมืองไทยนะ พวกเราจะกลับแค่หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ ทุกคน ก็ ครั้งนี้ก็บอกกับสามีว่าเออก็สองเดือนก็ได้อะไรแบบนี้สองเดือนกว่าก็ได้ แต่นางบอกว่า สี่เดือนเลยที่รักอุ้ย ก็ต้องขอบคุณคุณสามีนะคะ ก็ นางก็คงเข้าใจความรู้สึกของกบแหละค่ะทุกคน เพราะว่าอย่างมากที่สุดก็สองปีกลับบ้านนะคะ แต่เนี้ยมันสามปีนะคะ นางก็คงจะเห็นใจนะคะ <laughs> นางก็คงจะเห็นใจนะคะ ก็โอเคก็กลับบ้านสี่เดือนค่ะทุกคน เย้ แล้วช่วงที่กบกลับไปนั้นก็คือแบบว่าทำไมกบกลับช่วงนี้ช่วงปิดเรียนของเด็กๆเนาะ ตอนนี้ลูกไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ ก็ ช่วงที่เรากลับทุกๆครั้งนะ มันจะเป็นช่วงหน้าทุเรียนนะคะทุกคน ทุเรียนเนี่ยจะเยอะมากมากมากนะคะ <laughs> ก็เป็นความสุขของกบนะคะ เพราะว่ากบชอบทุเรียนนะคะ ถามว่าซื้อกินที่นี่ได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามันกินแบบจุใจนะคะ เวลากบกินทุเรียนเนี่ยกบกินเป็นลูกๆเลยนะตัวกบนะคะก็มันไม่ค่อยได้จุใจเพราะว่าราคาเนื่องด้วยราคาด้วยแหละค่ะทุกคนกล่องหนึ่งมันก็ต้องเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะคะ แล้วตอนนี้ทุเรียนขึ้นมาแล้วด้วยนะคะทุกคนเมื่อก่อนกล่องหนึ่งสามสิบห้านะคะก็ประมาณไม่ใช่ไม่ใช่เก้าร้อย พันห้าสิบบาทนะคะเมื่อก่อนที่กบเคยทำคลิปกล่องละประมาณกล่องละ เอ่อ พันห้าสิบบาทนะคะตอนนี้มันขึ้นมาอีกแล้วนะคะเมื่อวานร้านไทยเขาโพสต์นะคะเมื่อก่อนสามกล่องร้อยเหรียญนะคะสามกล่องก็คือ สามพัน บาทนะคะกบจะคิดส่วนมากกบก็จะคิดเงินเป็นแค่สามสิบนะคะกบไม่เคยคิดไปมากกว่านี้ไม่ไม่รู้ไม่เอาแบบความแบบ ความชินของเราตอนนี้นะคะมันขึ้นมาสามกล่องสาม สามกล่องเนี่ยร้อยสิบเหรียญแล้วนะคะทุกคนทุเรียนแบบอืม ก็เข้าใจนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ด้วยน้ำมันแพงด้วยทุกอย่างก็เลยแบบแพงขึ้นไปนะคะทุกคน ก็ พูดถึง สถานการณ์อะไรแพงเพื่อนๆจ๋าตั๋วเครื่องบินก็แพงเหมือนกันนะคะ กบกบคิดว่าเหมือนทุกคนอัดอั้นอะเหมือนกับเหมือนกบอะแบบว่ารอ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 แล้วเมื่อไหร่จะได้กลับสักทีก็คือรอรอรอหลายปีจนแบบบางคนกบคิดว่าเท่ากับกบนะสามปีบางคนก็อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะก็คือเหมือนกับ อ่า รอด้วยแหละรอเวลาว่ามันจะดีขึ้นนะคะทุกคนแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้มันก็คงไม่ดีขึ้นมากไปกว่านี้ตั๋วเครื่องบินนะคะกับอัพขึ้นไปเลยนะคะกบบอกเลยนะเมื่อก่อนกบกลับเมืองไทยนะอ่าก่อนที่กบจะกลับก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมากกว่าสามเดือนนะคะทุกคนมากกว่าสามเดือนแล้วแต่ แต่กบอ่ะได้ ราคาถูกนะคะตอนนั้นตอนก่อนนู้นนะคะแค่เจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยเหรียญนะคะคือ สองหมื่น กว่านะคะไม่เกินไม่เกินไม่ เจ็ดร้อย แปดร้อยนะคะเจ็ดร้อยเหรียญแปดร้อยเหรียญนะคะนั่นคือไปกลับนะคะทุกคนกบซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับในราคาเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยเหรียญก็คือ แปดสองสามยี่สิบสี่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ขึ้นนะคะไม่ถึง สามหมื่น นะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะ เหมือนแบบอัพขึ้นมาแบบ ขึ้นมาแบบเยอะมากนะคะ จากแบบที่กบเคยซื้อเจ็ดร้อยตอนนี้เป็นพันกว่านะคะทุกคน พันกว่าตอนนี้กบซื้อประมาณพัน พันพันร้อยเกือบสองเกือบพันสองอ่ะ อืมเพราะว่าคิดเบ็ดเสร็จแล้วเพราะว่าพวกเราจองแบบ จองตั๋วแล้วก็ซื้อแบบที่นั่งเดินทางกับ Korea Air เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าทุกๆครั้งที่กบรู้สึกในการเดินทางไปนะคะกบชอบของเกาหลีมากเลยนะคะ กบเคยเดินทางกับสายการบินหลายๆสายการบินนะ แต่กบก็ชอบสายการบินเกาหลีเหมือนที่กบเคยพูดไปในคลิปไหนไม่รู้ในการเดินทาง เพราะกบชอบอาหารเกาหลีทีนี้พอเราเดินทางกับเกาหลีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสบายละ ในการกินนะคะ ในการกินบนเครื่องบินนะคะ ก็ ก็อุ่นท้องอุ่นใจอะไรแบบนี้ แล้วก็สายการบินนี้ก็คือบริการดีมากนะคะ จากที่กบอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ จากที่กบได้สัมผัสในการเดินทางนะคะ ทุกๆครั้งที่ไปกับสายการบินนี้นะคะ เขาจะดูแลเราดีมากนะคะ แบบแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ <laughs> คือเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางมาแล้วสามปี อันนี้กบเล่าถึงอดีตนะคะ ที่กบเดินทางกับสายการบินนี้นะคะ ก็คือดีมากนะคะ บริการดีนะคะ อาหารอร่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยความ เป็นส่วนตัวของเราสองคน เพราะเราชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นบอกว่าเออถูกใจ แล้วก็บริการดี เก้าอี้นั่งก็กว้างนะคะ ก็คือโอเคนะคะ เมื่อก่อนนะ ตอนนี้กบก็ไม่แน่ใจ ก็ลองลุ้นนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ กบก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตื่นเต้นจะได้กลับถามว่าอีกหลายเดือนไหม ก็คืออีกหลายเดือนอยู่นะ อีกหลายเดือนอยู่นะ แต่ว่าเรารู้ว่าเหมือนปลายทางเราเนี่ย จุดหมายของเราก็คือเราจะได้กลับบ้านแล้ว มันมีความตื่นเต้นและความดีใจนะคะ อยากบอกว่าแม่กบดีใจมากนะคะ เมื่อก่อนกบบอกว่ากบจะกลับบ้านแต่แม่ก็โอเค แต่พอซื้อตั๋วเครื่องบินปุ๊บแม่ดีใจมากกว่า ตอนนี้ก็คือหน่อไม้มันออกนะคะ ทุกคนฝนมันตกหน่อไม้ออก แม่เขาปลูกหน่อไม้นะคะ ในสวน เพื่อนๆจ๋าแม่กบนะ ไม่ค่อยเห่อเลย ไปขุดหน่อไม้แล้วก็มาสับ เพราะรู้ว่ากบชอบ แล้วก็สามีชอบกินนะ ก็คือไปขุดหน่อไม้ หน่อไม้มันออกฝนมันตกนะคะ ก็สับสับสับ แล้วก็ทำ ทำแบบทำดองไว้ให้กบนะคะ แล้วก็สับ แล้วก็ต้มแช่ตู้เย็นไว้ให้ แล้วก็มี อ่า แกจะไปเผานะคะ คือแบบตอนนี้หน่อไม้ขึ้นเยอะมาก กอใหญ่มากนะ แม่กบปลูกเอาไว้ ตื่นเต้น ลูกจะได้กลับบ้าน เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านสามปีแล้ว ก็คือครอบครัวทุกคนดีใจนะ แบบ อืม ได้กลับบ้านนะคะ แต่ก็นั่นแหละ ก็อีกหลายเดือน <laughs> แต่ด้วยความที่เราไม่อยากแบบไม่ได้กลับหลายปี มันก็มีความตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขนะคะ กบทุกวันเมื่อก่อนกบแบบว่าบอกพูดตรงๆเลย แบบก็ตื่นมาก็ใช้ชีวิตในการทำงาน YouTube นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแฮปปี้ ก็แฮปปี้ไหมแฮปปี้อยู่ แต่พอแบบว่ารู้ว่าเราจะได้กลับบ้านมันมีความสุขมากขึ้น ในทุกๆเช้าที่ตื่นมาเหมือนกับเรามี ความคาดหวังมีอะไรอะความหวังว่าเราจะกลับบ้านอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับ ดีใจในทุกๆวันตอนเช้า โอเคค่ะ ทุกคนกบก็เล่านานมากเลยตอนนี้แปดนาทีกว่านะคะเก้านาทีแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกคนขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ ทุกๆคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะกบไปแล้ว บ๊ายบาย